ถ้ามีสมาร์ทโฟน1เครื่องบ้านอยู่กัน3คน
เออ
ลงทะเบียน ยังไงคำตอบก็คือสมาร์ทโฟน1เครื่องเนี่ย ลงทะเบียนได้1คนเพราะว่าเวลาดาวน์โหลดแอปทางรัฐเนี่ยมันต้องมีการยืนยันตัวตน
อ๋อ ครับ อืม
ต้องมีการสแกนใบหน้าต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนตัว
อืม
เวลายืนยันตัวตนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วมันก็จะล็อกไปแล้วว่าเป็นนายก
ของบุคคลคนนี้อืม
นะครับจะลงคนอื่นอีกไม่ได้
อืม
นะครับหรือว่าสมมติท่านอาจจะคิดวิธี ถอนอันเดิม
ติดอันใหม่เออได้ไหม
แล้วติดอันใหม่ ทำได้จริงแต่เวลาใช้สิทธิ์ฮะเวลาใช้สิทธิ์มันก็ต้องใช้สิทธิ์ผ่านสมาร์ทโฟนและเชื่อมกับแอปธนาคารของเราซึ่งมันต้องยืนยันตัวตนกับสมาร์ทโฟนเหมือนกัน
อ๋อ อืมอืมอืม ครับ
ก็จะเกิดความยุ่งยากและมีความเสี่ยงด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการคือสมาร์ทโฟน1เครื่องลงทะเบียน1คน
ครับ
ถ้าอยู่กัน3คน1คนก็ลงทะเบียนด้วยสมาร์ทโฟนไปก่อนส่วนอีก 2คนก็ไปลงทะเบียนเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม รอหน่อย
ซึ่งจะเปิดลงทะเบียนเนี่ย
อืม
16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนี้โดยใช้บัตรประชาชน นะครับ
อืม
สถานที่ลงทะเบียนเดี๋ยวภาครัฐจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งและเวลาใช้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนเช่นเดียวกัน